1 2 3 จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋
จะเอ๋ป้าแหม่มก่อน
โอ้ยเก่งมากเลย โอ้โห
เอาคู่กัน
เก่งมากๆเลยอะ
คู่กัน
ถ่ายคู่กับน้องหน่อยแล้วรักน้องรักน้อง
วาย
รักน้องหน่อย เออ
ดูเรือดูเรือเรือมาแล้วเกาะให้ดี
อะดูเรือหน่อย
มาไหม
ขนมปังมีฟันตั้ง4 8ซี่แล้วเหรอคะ
วางลน
หงายหลังอะมีสิทธิ์หงายหลังนั่นน่ะ
นั่งลงก่อนจะลงนั่ง
นะคะน้องขนมปังก็
นั่งลงก่อน
กำลังรอดูเรือนะคะคุณผู้ชมเขาก็จะปีนขึ้นปีนลงอยู่อย่างนี้นะคะ ปีนขึ้นปีนลงอยู่อย่างนี้อันนั้นส่วนน้องชายนะคะชื่อน้องข้าวปั้นเด็กชายอะไรคะแม่ เด็กชายอะไรอะ
ณภัทร
เด็กชายณภัทร น้องขนมปังชื่ออะไรคะขนมปัง
ณลินนิพา
โอ้โหชื่อยาวจังเลย
ณลินนิพา
ชื่อยาวเหลือเกิน
ณ
อ่ะ
ลินนิพาเขาดูในยูทูบ
ชื่อเพราะเชียว
ณลินนิพาทำไมคนอย่างนี้
แต่ผู้ชายชื่อนิดเดียว
ณภัทร
ณภัทรแค่นั้น
พ่อเขาเอาแบบพ่อไหม
เนี่ยเหมือนเรือจะมานะ เหมือนเรือจะมา <laughs> พอบอกว่าเรือจะมาก็ปีนอีกแล้ว ไหนอะเรืออ๋อเมื่อกี้ไปแล้วไปแล้วเมื่อกี้เรือไปเร็วมากเลย
นั่งลงก่อนนะจะลงนั่งก่อนนั่งนั่งก่อนนั่งลง
ค่อยๆลงค่ะ
เออ เออ นั่งลงเอองั้นแหละ
เก่งมาก เก่งมากค่ะเก่งมากค่ะ
ถ้าลงเลยเดี๋ยวจะแตะ
เอาวิ่ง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 อุ๊ยอุ๊ยไล่ตามใครดีกว่าไล่ตามใครดีกว่าไล่ตามใครดีกว่า <laughs> เมื่อวานวิ่งจนเมื่อยเลยเหนื่อยมากเลยแต่ขนมปังไม่เหนื่อย
ใครเหนื่อย
แหม่มเหนื่อย
แม่
ขนมปังไม่เหนื่อยเลย วันนั้นที่วิ่งอยู่ข้างบนบ้านก็แบบเนี้ยทั้งวันทั้งคืนอ่ะ ไหนน้องอยู่ไหนคะน้องอยู่ไหนน้องอยู่ไหน โอ้รู้เรื่องไหนย่าล่ะย่าอยู่ไหนย่า อยู่ไหนอะไปไหนแล้ว
เดี๋ยวแม่ไปเอายากันยุงแป๊บนะ
ค่ะ ว้ายย่าไปแล
เดี๋ยว้ย่าเอายากันยุงก่อนเดี๋ยวมา
วย่าไปแล้วย่าไปแล้ว
เดี๋ยวย่ามา แป๊บเดียว
ทำยังไงเอาย่าไปแล้วอะ
เดี๋ยวย่าเอายากันยุงก่อน
ไม่ต้องลองค่ะไปไปเดี๋ยวพาไปหาย่าดีกว่าไปไป ไปไป ไป หาย่าไป เดี๋ยวรอแป๊บเดียวค่ะคุณย่าไปเอายากันยุงแป๊บเดียว แป๊บเดียวแป๊บเดียว วิ่งเลยจับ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 ตรงนี้เลย จับได้ไหม วิ ว้ายเฮ้ยอยู่ไหนเนี่ยขนมปังอยู่ไหนวายวาย มานี่มาแล้วอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย โอ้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  ไหนดูสิคะย่ามายังดูดิย่ามายัง ไหนอะย่าไปไหนเอาเรือมาแล้วหรือยังเนี่ยเรือมาหรือยังเนี่ยดูดิ เรือมาหรือยัง โอ้ยเรือมาหรือยังเนี่ย โอ้โหขนมปังเก่งมากเลยเดี๋ยวนี้ ปีนเองได้แล้ว โอ้โห ต้องค่อยๆลงนะคะไม่ได้เวลาลงต้องนั่งก่อนต้องนั่งก่อน ไม่ได้ นั่น แบบนี้ก็หงายหลังสิ ต้องนั่งก่อน อืม เออโอ้ไปเลย จับวิ่ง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 จับ ได้ไหมแม่
มา ปังอันนี้ก่อนลูก
โอ้โห
ไม่ต้องมาแล้วพอ
เล่นเก้าอี้เยอะเลย
มายางดูก่อน โอ้ ไม่ต้องเด็กไม่ต้องน้องกลัว
ว้ายขยำน้อง
เดี๋ยวย่าทาขายก่อน ยางยุงอยู่นี่ เดี๋ยวอม เดี๋ยวคนนี้ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวย่าท้าให้ยุงไม่ได้ไปกัด
<laughs>
ตะไคร้หอม ตะไคร้หอมรู้ไหม
จะเอ๊ะ
เดี๋ยวก่อน
อ้าว
นู่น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  นู่นนู่นเรือมาแล้วเรือมาแล้ว
เรือมาแล้วว่ายไปดูเรือดีกว่าไปดูเรือดีกว่าอุ้ยเรือมาแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย เรือมาแล้วอยู่ตรงไหนเนี่ย เอาเก้าอี้ตัวไหนมาดูล่ะ
ฟังมานอนนี่
ไปนอนอยู่ตรงนู้นไปคนละคนเลย ไม่ได้อันนี้ปีนไม่ได้หรอกมันสูง <chuckles>
ยังทาไหมยังอยู่
ไม่ทาจ้ะ
เด็กของเด็ก
อือฮึ
มาให้เข้าไปด้วย
บรรยากาศที่ บ้านริมน้ำของพี่นัทนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะแบมก็มา ทานปลาหมึกค่ะ อันนี้ฝีมือพี่นัทนะคะ น้ำจิ้มอร่อยมาก ปกติพี่นัทไม่เคยทำให้กินเลยนะคะ อันนี้คุณแม่สอนค่ะ เลยลองทำดูวันนี้วันแรก อร่อย เปรี้ยวๆ
แกอยู่ไหนไม่รู้
แอบดู จ๊ะเอ๋ แอบดูน้องขนมปัง ไปหาน้องแล้วแม่เอ้ย <chuckles>
ดูตุ๊กแกก่อนดูตุ๊กแกก่อน แกอยู่ไหนวะ แกอยู่ไหนวะ
จ๊ะเอ๋ เรือมายังคะเรือ เรือมายัง ไปแล้ว <chuckles>
ขนมปังออกไม่ได้แล้ว เอ้ย
ออกได้จ้ะไป
ออกไม่ได้แล้ว <laughs>